สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ Tanyong จะเสนอขายรีวิว รีวิวขายรถนะคะ <laughs> ขอขอไป ตัวนี้เป็นไฮบริดตัวท็อปเนวิเกเตอร์นะคะ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด สีขาวสีสวยโรงงานชัดๆเลยนะคะ ตัวนี้โรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ราคาพิเศษพิเศษนะคะไฮบริดเนวิเกเตอร์ตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟังไม่ผิดนะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมซื้อพร้อมใช้พร้อมขายสวยทั้งคันนะคะ สวยทั้งคันนะคะ ตัวนี้เป็นรถประเอ่อรถไปประมูลมานะคะ คือคอนเซ็ปต์รถประมูลนะคะ ตัวนี้ก็ เอ่อเจ้าของเดิมเขาผ่อนไม่ไหวนะคะ เจ้าเราก็ไปได้มาจากลานประมูลนะคะ รถยึดมานะคะ สวยตะ ตะเข็บเดิมโครงสร้างเดิมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ตัวนี้นะคะ สีขาวนะคะไร้รอยตำหนินะ อ่าตะเข็บทุกตะเข็บนะคะ อ่าตะเข็บทุกตะเข็บของตัวรถเป๊ะเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่านะคะ ตัวนี้วิ่งมานะคะ ตัวนี้ไฮบริดไฮบริดคัมรี่คันนี้นะคะ ปีสองพันสิบเอ็ดคันนี้วิ่งมาหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะคะ ตัวนี้รองรับ navigator ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในรถสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังที่เอ่อมากับตัวรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูเพจรถนะคะ เพจรถ นี่เพจรถค่ะของเรายังโครงสร้างเดิมนะคะโมเดลเดิมเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็ เพจรถนะคะ นี่คือสเปครถเพจรถนะ อันนี้ของเราอยู่อยู่ครบเป๊ะนะคะ อันนี้เป็น body ที่บนเบาะหนังนะคะเบาะหนังมากับรถเลยนะคะ ออปชั่นต่างๆนี่ก็คือพร้อมใช้พร้อมวิ่งเลย กับชุด navigator นะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ลายไม้นะคะ ลายไม้ อันนี้ก็คือ อาจจะไม่ชัดนะคะเพราะถ่ายในที่แคบๆ อันนี้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ อันนี้ฝาแล้วนี่นะคะ อันนี้นะคะ ประตูข้างนะคะ ล้อแม็กนี่เลยนะคะล้อแม็กเลยนะคะล้อแม็กก็ได้ยางใหม่นะคะยางใหม่มากับรถเลยนะคะยางดอกยางยังอยู่นะคะดอกยางสวยนะคะ โยโกฮาม่านะคะยางนะคะ ด้านท้ายก็ ด้านท้ายนะคะด้านท้ายก็ คือเหลี่ยมมุมสวยนะคะตัวนี้เรียบร้อยนะคะได้ความเรียบร้อยทั้งคันนะคะไม่ผิดหวังนะคะคุณภาพนะคะ ตัวนี้นะคะ ท่านใดที่มองหานะคะเป็นไฮบริดนะคะคัมรี่ไฮบริด ราคาไม่แพงนะคะคุณภาพ คือใช้ดีมากค่ะใช้ดีมากบนท้องถนนนะคะตัวนี้นะประหยัดนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ได้เป็น อ่ารถที่ดูแลง่ายซ่อมง่ายนะคะตัวนี้เป็น ตระกูลคัมรี่นะคะรถตลาดเลยนะคะ อันนี้คือด้าน เหลี่ยมมุมก็สวยมากนะคะดูกล้านนะคะดูเอ่อฝาประตูนะคะ สวยมากค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะนี่นี่กระจกไฟฟ้านะคะออปชั่นครบสวยนะคะ นี่เลยนะคะนี่เลยออปชั่นรถนะคะต่างๆนะคะ ไมล์รถอยู่ที่ประมาณแสนหกหมื่นกิโลเมตรไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะนะคะ ดูได้เลย ถ่ายมุมแคบนะคะวันนี้ถ่ายมุมแคบขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งคัมรี่นะคะราคาไม่แพงนะคะมาแล้วนะคะฝากไว้ด้วยสักคันนะคะ Toyotacamry ไฮบริดนะคะปีสองพันสิบเอ็ด ราคาพิเศษพิเศษอยู่ที่สามแสนหกหมื่นเก้าพันนะคะ ฟรีดาวได้เลยนะ ลูกค้าเครดิตดีๆฟรีดาวได้เลยค่ะ นี่คือไฮบริดนะคะ ไฮบริด เดิมโรงงานนะคะตัวนี้สวยนะคะสวยดูเหลี่ยมเหลี่ยมมุมของเขานะคะสวยนะคะเนี่ยเนี่ยเป๊ะเลยนะคะ ไฟนะคะไฟ โอเคสวยมากค่ะตัวนี้ ฝากไว้ด้วยสักคันนะคะเป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ คัมรี่คันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ